สวัสดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ป้านาถขอรีวิวนำเสนอนะคะ แบ่งปันกันชมนะคะ ของสวยงามค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ป้านาถได้อะไรมาที่สวยๆงามๆป้านาถก็เอามาแบ่งปันกันชมนะคะ อย่างเช่น วันนี้นะคะป้านาถภูมิใจนำเสนอค่ะ สองเหรียญเห็นไหมคะทุกคน ประเทศไทยนะคะ สยามมินนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญที่ มีความต้องการของนักสะสมสาย สาย ที่ระลึกนะคะ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกค่ะ เป็นเหรียญ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา ห้า บาทนะคะ สยามมินนะคะ และประเทศไทยนะคะ เป็นเหรียญ รัชกาลที่เก้า พระชนมายุ ห้าสิบ พรรษาค่ะ นะคะ เหรียญที่ มีข้อความที่เหรียญนะคะ ประเทศไทยรัชกาลที่เก้านะคะ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ ขนาด สามสิบ มม น้ำหนัก สิบสอง กรัมค่ะ ขนาด จำนวนผลิตนะคะ จำนวนผลิตนะคะ ประเทศไทยนะคะ จำนวนผลิตนะคะ ห้าล้านเหรียญค่ะนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญประเทศไทยนะคะ จำนวนผลิต ห้าล้านเหรียญค่ะ เราจะเห็นกันเยอะนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเหรียญนะคะ คือ สยามมินค่ะ ที่เราเรียกกันนะคะ เราก็จะเรียกกันว่าสยามมิน รัชกาลที่เก้า พระชนมายุ ห้าสิบ พรรษาค่ะ สยามมินนะคะ สยามมิน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ มม น้ำหนัก สิบสอง กรัมค่ะ จำนวนผลิตนะคะ จำนวนผลิต ที่ สี่หมื่น เหรียญค่ะทุกคน สยามมินนะคะ จำนวนผลิต สี่หมื่น เหรียญ ไปผลิตน้อยที่สุดใน ในเหรียญ ห้า บาททั้งหมดค่ะ เพราะเหรียญ ห้า บาทนี้ ตัวติดที่เราจะคิดกันว่าเป็นลูกเสือใช่ไหมคะ ลูกเสือ ลูกเสือเขาจำนวนผลิตนะคะ สองแสนเหรียญ สอง สองแสนกับหกพันเหรียญนะคะ จุลูกเสือ แต่สยามมินนะคะ สยามมินจำนวนผลิตเพียง สี่หมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะคะทุกคน จึงมีความต้องการสูง ราคาก็สูงตามนะคะ ราคาที่ประเมินไว้นะคะ ถึง สามพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ยู เอ็น ซี ค่ะ เหรียญนี้ก็ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ เอ่อ เขาใส่แพ็ค เป็นทำเป็นของที่ระลึกอะค่ะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ในจะอยู่ในแพ็คในซีลอย่างดีเลยนะคะ ในเป็นเนี่ยค่ะก็ทำแพ็ค อ่ามาชมด้านหลังกันนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังจะมีข้อความ ห้าธันวา พศ สองห้า ห้าธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ห้าบาท พระชนมายุ ห้าสิบ พรรษาค่ะ เนี่ยค่ะ เขาแพ็คคู่มาเลยนะคะ เหรียญ เหรียญ ไม่ได้ผ่านการใช้งานค่ะ ดูแล้วไม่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 ผ่านการใช้งาน แต่ป้านาไม่กล้าแกะ กลัวแกะออกมาแล้วเดี๋ยวจะเป็นรอยจะ แต่แกะได้ค่ะ ดูแล้วแกะได้ ค่ะ เรามาชมเหรียญนะคะ แล้วมาดูรายละเอียดนะคะ มาทราบรายละเอียดของเหรียญกันเนาะ มาคุยถึงเรื่องรายละเอียดของเหรียญกันดีกว่านะคะ เหรียญ ด้านหน้านะคะ สยามมินนะคะ ด้านหน้าค่ะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ครึ่งพระองค์ทรงเครื่องบรมราช บรมราช ภูสิตาภรณ์และฉลองพระองค์ครุย ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายนะคะ ริมขอบบน มีข้อความว่า สยามมินนะคะ ริมขอบ ริมขอบค่ะ ริมขอบ ริมขอบล่าง ริมขอบขวาค่ะ มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ ริมขอบบนด้านซ้ายสยามมินนะคะ ค่ะ ส่วนมาดูด้านหลังกันนะคะ ชมด้านหลังค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ดูค่ะ ดูให้ละเอียดเลยนะคะ สวยค่ะ สวยงามมากนะคะ ด้านหลังค่ะ พระบรม พระปริมาภิไธยย่อ พปรค่ะ ใต้พระมหามงกุฎ ยอดเปล่งรัศมีค่ะ ริม ขอบบนมีข้อความว่า ห้าธันวา สองห้าสองศูนย์ ค่ะ ด้านซ้ายมีเลขบอกราคา ห้า นะคะ เบื้องขวามีข้อความว่าบาทค่ะ พระชนมายุ ห้าสิบ พรรษานะคะ ค่ะ เหรียญเหรียญสยามมินนะคะ ราคา ราคาประเมินไว้อยู่ที่นะคะ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ราคาเคยเคยถึงนะคะ ราคาที่ซื้อขายกันในท้องตลาดเคยถึงประมาณนั้นจริงๆค่ะ และ เมื่อ ประมาณปีหรือสองประมาณ ประมาณปีที่แล้วนี่เองอะค่ะ ปีหรือสองปีที่แล้ว ราคาก็ยังอยู่ที่ สองพัน กว่า นะคะ สองพัน ต้นๆ แต่มาณปัจจุบันนี้นะคะ ช่วงนี้ณช่วงนี้เอ่อของที่ระลึกของสะสมของที่ไม่จำเป็นนะคะราคาจะลงหมดเลยทุกรายการทุกอย่างนะคะ เหรียญก็ด้วยนะคะ เหรียญสะสมก็ด้วยนะคะ ก็ลงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สยามมินนะคะ ราคาปัจจุบันนี้จึงอยู่ที่พันกลางๆค่ะ อยู่ที่พันกลางๆ เอ่อ ประมาณพันสามถึง ถึงพันแปดโดยประมาณนะคะ ไม่เกินนี้ค่ะพันเจ็ดพันแปดนี่ก็ว่าสูงนะคะพันใครซื้อได้พันสามนี่ก็ถือว่าซื้อได้ถูก ค่ะ แต่ต้องเหรียญสวยนะคะ เหรียญสวยถ้าเหรียญผ่านใช้มาไม่สวยก็อยู่ที่ พันนิดๆนะคะ ถ้าเหรียญขนาดนี้ป้านาถว่า ต้อง พันห้า พันห้าอัพอะ แล้วเป็นแพ็คสวยคู่มาแบบนี้ แต่อีกเหรียญหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เหรียญโชคดีอ่ะ เหรียญที่ไม่สวยเหรียญเป็นเหรียญประเทศไทยนะคะ สยามมินสวยค่ะด้านหลัง เดี๋ยวไปให้ดู อ๋อ มองไม่เห็นค่ะ ประเทศไทย มองมองอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยค่ะ แต่เป็นเหรียญประเทศไทยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงขอบบนนู้นเขาจะมีนะคะเขาจะมี เหมือน เหมือนเหมือนเป็นสนิมอะค่ะ เหมือน นะคะ นิดนึง โชคดีว่าเป็นเป็นเป็นที่เหรียญประเทศไทยนะคะ อันนี้นะคะ เหรียญนี้เหรียญนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่เหรียญสยามมิน เพราะเหรียญสยามมินอยู่ด้านนี้ค่ะ โชคดีไป ตอนแรกเห็นก็ตกใจ อุ๊ย เสียดายจัง อ๋อ ไม่ใช่ละ เป็นเหรียญประเทศไทยก็ยังก็ยังดีหน่อยนึงค่ะ ที่เราได้เหรียญที่มาเก็บไว้ในในสภาพที่ นะ จะเรียกว่าไม่ผ่านการใช้อะค่ะ เก่าเก็บนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ